ครับ
นะครับ
ค่ะ
<laughs> ครับ
อาจารย์วิสุทธ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณพวรรณ์ครับทองคำเด้งขึ้นมาเล็กน้อยเนี่ยดูแล้วทิศทางและแนวโน้มจะขึ้นต่อได้หรือเปล่าครับ
คือการ rebound อันนี้น่าจะมาจากปัจจัยทางเทคนิคนะคะ แต่ถ้าถามว่า fundamental แล้ว overall ยังไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ เพราะว่าปัจจัยทั้งซี่ของอเมริกาโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะค่อนข้างดีขึ้น ถึงจะดีขึ้นอย่างเชื่องช้าก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้น หรือแม้กระทั่งทางซีกจีนเอง
อืม
ซึ่งมีปัญหาเรื่อง การชะลอตัวเนี่ยก็มีมาอีก
ครับ
step หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยสองสามตัวนี้เป็นตัวซึ่งทำกดดันให้ราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะลดลง แต่ตัวที่ผลักให้ทองคำ ปรับขึ้นเนี่ยน่าจะมาจากทางอิหร่าน ซึ่งมาตรการการ sanction ดูจะเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ อย่างเมื่อวันเสาร์ของอาทิตย์ก่อนก็มีการตัด SWIFT ของทางอิหร่าน แต่พออาทิตย์นี้เนี่ยก็เริ่มจะมีการประกาศว่าการซื้อขายไม่ว่าจะเป็นพวกสินค้าอุปโภคบริโภค
อืม
ซึ่งจะซื้อขายกับทางอิหร่านเองก็เริ่มถูกตัด มาตรการนี้จะเริ่มใช้วันที่ 14 เมษายนเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เหมือนกับว่ามันจะค่อนข้างรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยว่าน้ำมันเนี่ยไม่มีการลดลงมาเลยยังสามารถยืนอยู่เหนือ 100 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวหนึ่งซึ่งทำให้ทองคำยังไม่สามารถลดลงได้ค่อนข้างลึก ปัจจัยอาทิตย์นี้กับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองให้กรอบเนี่ยไว้เหมือนไม่ต่างกับอาทิตย์ที่แล้วเหมือนกัน
อืม
คือเรามองว่าถ้าทองคำยังสามารถเหนืออยู่ยืนอยู่เหนือ 166 1,660 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เนี่ย
อืมครับ
โอกาสที่จะปรับขึ้นมี แต่ก็เชื่อว่าไปไม่ไกลจนกว่าอิหร่านจะมีมาตรการใดๆ คือออกมาตอบโต้ ซึ่งสามารถทำให้น้ำมันสามารถปรับตัวขึ้นได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ย
ครับ
เชื่อว่าโอกาสที่ทองคำจะย่อลงมาเห็น 1,630 หรือโลเดิมมีโอกาสที่จะเห็นค่ะ
โอ้ครับนี่มีข่าวออกมาว่าบริษัทเชลนะฮะน้ำมันใหญ่เนี่ยยังค้างหนี้รัฐบาลอิหร่านอยู่ประมาณ1,000
อืม
ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะแต่ว่าโดนสหรัฐกับ EU sanction ทางการเงินไม่ให้โอนผ่านระบบสวิฟต์เนี่ยนะฮะบริษัทเชลก็เลยบอกไม่รู้จะหาทางโอนเงินให้อิหร่านยังไงโอ้โห แหมมีเหตุการณ์อย่างนี้ด้วยครับคุณพวรรณ์ครับ
ก็อันนี้มันน่าจะเป็นผลพวงจากการถูกตัด SWIFT ของทางอเมริกานะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปเราจะเห็น
อืม
มาตรการที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆแต่เราต้องดูว่าทางอิหร่านจะตอบโต้ด้วยวิธีไหน
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะอีกสักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์น่าจะเห็นได้ชัดขึ้น เหมือนกับอาทิตย์ที่ผ่านมาก็แค่อาจจะโดนตัด แล้วก็คงจะต้องใช้เวลาปรับตัวว่าจะทำยังไง คงจะหานโยบายเชื่อว่าน่าจะมีการประนีประนอม แต่การประนีประนอมต้องดูว่า benefit จะไปอยู่ฝั่งใครมากกว่าใครค่ะ
อืมนะครับ
แล้วก็จะ support น้ำมันให้มัน ยืนอยู่เหนือ106 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลต่อไปได้ไหม ถ้ายังอยู่ในระดับสูงโอกาสที่ทองคำจะย่อก็ไม่น่าจะย่อลึก จะสังเกตได้จากว่าความสัมพันธ์ของทองคำกับน้ำมันเนี่ยในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่จุด8ถึงซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงค่ะ
ครับ อืมนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็เรียกว่ารู้สึกตอนนี้ทองคำจะวิ่งตามน้ำมันอยู่หรือเปล่าครับคุณพวรรณครับ
ก็ค่อนข้างที่จะแต่จะสังเกตได้ว่าเวลาทองคำย่อลงลึกน้ำมันไม่ย่อ แต่เวลาทองคำปรับตัวขึ้นน้ำมันก็ปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงค่ะ
ขึ้น อ๋อครับก็เรียกว่าน้ำมันนี่คือทำท่าจะขึ้นอย่างเดียว
ค่ะ
<laughs> ไม่ก็ยอมลงนะฮะ
เป็นตัวสุดท้ายซึ่งสามารถทำให้ทองคำสามารถยืนอยู่เหนือ 1,660 อยู่ได้ตอนนี้ค่ะ
อืมนะครับ
อืม
แล้ววันนี้มีปัจจัยสำคัญคือวันนี้เนี่ยนายเบนเบเนเก้จะออกมาประกาศเกี่ยวกับแรงงานของ
เอ่อ
แรงการการจ้างงานของอเมริกา ซึ่งเราเชื่อว่าออกมาน่าจะเป็นผลลบกับทองคำอีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเย็นวันนี้นักลงทุนมี ความตั้งใจที่จะสะสมก็สามารถเข้าไปซื้อได้ในระดับซึ่งต่ำเรามองแนวรับของวันนี้อยู่ที่ 1,650 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นรับแรก
โอ้ครับ
หรือประมาณ 27,000 บาทต่อบาททองคำหรือถ้าย่อลงไปกว่านั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเห็น 1,645 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรืออาจจะต่ำกว่า 27,000 นิดๆค่ะ
โอ้ครับ
ค่ะ
อืม
ก็เรียกว่าเบนเบอร์นันเก้จะออกมาพูดอีกแล้วเหรอฮะคุณพวัฒน์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แหม
น่าจะเป็นผลลบกับทองคำอีกเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งวันพฤหัสที่จะถึงข้างหน้าเนี่ย ทางอเมริกาจะมีการประกาศ GDP ไตรมาส 4 เป็น Final GDP ซึ่งตัวนี้เราก็ทราบกันอยู่ว่าGDP ของอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นถึงวันอาทิตย์นี้ถ้าจะมีการประกาศก็น่าจะเป็นผลลบกับทองคำอีกเช่นเดียวกันค่ะ
อืมอ้าวแหมแสดงว่าโอ้ข่าวลบนี่ก็ยังมีอยู่นะฮะเรา
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ยังต้อง ระมัดระวังอยู่นะฮะตอนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะนักลงทุนต้องมองว่าการขับเคลื่อนของทองคำตอนนี้แทบจะอยู่กับข่าวอิหร่านตัวเดียว
แหม
แล้วถ้าไม่เช่นนั้นก็จะย่อลงมา
อืม
หรือถ้ามีการ rebound ก็จะมองไปตามปัจจัยทางเทคนิคมากกว่าค่ะ
โอ้นะครับเอาละครับก็เพราะฉะนั้นก็ทองเด้งขึ้นมาก็ยังต้องระมัดระวังอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะ จุดที่ควรจะขายสำหรับวันนี้อยู่ที่1,675 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดที่หนึ่ง จุดที่สองอยู่ที่ 1,690 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดที่สอง สองจุดนี้ถ้าถึงน่าจะทยอยปล่อยออกไป เพราะเราเชื่อว่าแถวนั้นน่าจะมีย่อค่ะ
อ๋อนะครับก็แหม ดีมากเลยฮะ1675กับ1695นะครับ
90ค่ะ
อ๋อ90 1675กับ1690จะเป็นแนวต้านที่พึงระมัดระวังนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าวได้เลยครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพวรรณ์มากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมาก
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับครับก็ปัญหาเรื่อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้ำมันของอิหร่านที่ถูกทาง
น้ำมันอิหร่าน
ค่ายตะวันตกเขา
สหรัฐ
sanction เนี่ยนะคุณพิสุทธิ์
ครับ
ระวัง